สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวาดมดแดงนะครับ เริ่มต้นจากเราเลือกสีของมดแดงก่อนนะครับ ผมจะขอเลือกเป็นสีส้มตัวนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ให้มาที่วงกลม การสร้างวงกลมวงรีนะครับ จาก ในแป้นพิมพ์นะครับ ให้เรากดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ เราจะวาดหัวมดแดงก่อนนะครับ ได้ส่วนหัวแล้วนะครับขอขยับนิดนึง ต่อไปก็จะเป็นตัวปล้องของมดแดงนะครับ แล้วก็ใช้วงรีเหมือนกันนะครับ ได้มาหนึ่งปล้องแล้วนะครับ ก็มาต่อกับส่วนหัว สร้างอีกหนึ่งปล้องนะครับ ก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็กดทำซ้ำ เราก็จะได้ขนาดที่เท่าเท่ากันพอดีเลยนะครับ ต่อมาครับเราก็จะทำ ส่วนของก้นมดแดงนะครับ ก็มาต่อ ต่อมาครับเราจะทำ หนวดของมดแดงนะครับ หนวดของมดแดงก็ ใช้เส้นนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Draw Bezier Curve นะครับ ในการ วาดนะครับ คลิกก่อนนะครับ คลิกที่จุดเริ่มต้นนะครับ มาจุดที่สองแล้วก็จุดที่สามคือจุดสิ้นสุดของหนวดนะครับทำการดับเบิลคลิกครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะ ใช้ตัว edit path edit path by node นะครับ ในการทำส่วนโค้งนะครับ เอามาชี้ที่โหนดที่อยู่ตรงกลางนะครับ กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะทำให้หนวดเป็นเส้นตรงนะครับ จากนั้นเราไปที่รูปแบบเส้นนะครับ ให้เพิ่มขนาดรูปแบบเส้นครับ ถ้าเราต้องการเส้นหนาเราก็ใส่สักห้าพิกเซล ลองดูนะครับ ห้าพิกเซลนะครับ เป็นสักหกแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะ ส่งนะครับให้ layer นี้นะครับไปอยู่ด้านหลังนะครับ โดยคลิกปุ่มนี้ครับ แล้วเราก็จะทำการ ทำซ้ำนะครับ เพื่อให้ได้หนวดที่สองนะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ทำซ้ำนะครับ เลื่อนออกมานะครับ เราสามารถ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ต่อมาครับก็ส่งไปไว้ด้านหลังนะครับ เราจะทำวงกลมนะครับเราเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ตรงหนวดนะครับขอไปครับ วงกลมนะครับ วาดขึ้นมาก่อน อ่าตรงนี้มันไม่กลมนะครับเราก็มาเปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ สังเกตดูด้านบนนะครับโอเคครับ ใส่วงกลมให้กับ หนวดมดแดงนะครับ อีกหนึ่งวงนะครับก็ง่ายๆนะครับคลิกขวาแล้วก็ทำซ้ำนะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับ อ่าเราก็จะได้สองวงแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำตาให้กับมดแดงนะครับ ใช้วงกลมเหมือนเดิม โอเคครับ ตาสีดำนะครับ เพิ่ม ตัวเงาในตาเข้าไปอีกนิดนึงนะครับโดย ใช้สีขาวนะครับคลิก แล้วก็วาดไปก่อนนะครับ วาดไปก่อนแล้วก็ไปคลิกเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ย้ายตำแหน่งครับอ่าเราก็จะได้ตามด สีขาว นะครับ เติมปากให้มดนิดนึงนะครับใช้เส้น ในการวาด ทำคล้ายๆกับหนวดนะครับ เพิ่มความโค้งนิดนึง แล้วก็เพิ่มขนาดของเส้นเป็นสัก สามพิกเซลนะครับ สามารถขยายได้ มองได้ นะครับเปลี่ยนทิศทางของเส้นนะครับ สังเกตดูนะครับว่าปลายของเส้นนะครับจะเป็นเหลี่ยมนะครับเราสามารถเปลี่ยนปลายของเส้นนะครับเป็นส่วนโค้งนะครับ ดูตรงปลายเส้นนะครับหรือเป็นมุมเหลี่ยมได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับเราจะทำขาให้กับมดนะครับมดจะมีหกขานะครับเริ่มจากขาที่หนึ่งก่อนนะครับ ใช้เครื่องมือ ตัวเดิมนะครับ Draw Bezier นะครับ ขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ความหนาของเส้นไปหกพิกเซลนะครับ ใส่เท้าให้มันดูเท่ๆหน่อยนะครับวาดเป็นสามเหลี่ยม นะครับสามเหลี่ยม คลิกแล้วก็เลือกจุดสุดท้ายนะครับ ในส่วน สามเหลี่ยมด้านบนนะครับเราจะใช้ตัว Edit Path by Node นะครับ ในการทำส่วนโค้งนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนะครับ ใส่เป็นสีดำเข้าไปนะครับ เราก็ย้ายมา ก็จะได้เท้าของมดแดงที่ดู เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ขาอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ ขอเพิ่มขนาดเส้นของขา เป็นสัก สิบสอง นะครับ เท่าตัวเลยนะครับ ขอลดลงมาอีกนิดนึงนะครับ เป็น สิบ แล้วกันนะครับ เพื่อความดูดี ต่อไปครับเราจะทำการ ทำขาให้ครบหกขานะครับ โดยเราจะเชื่อม สองวัตถุนี้เข้าด้วยกันนะครับ ให้ทำการกด นะครับ คลิกเลือกที่ขาแล้วก็เท้าของมดนะครับ โดยกดปุ่มชิปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ เลือกทำซ้ำนะครับ ปึ๊บแล้วก็ลากออกมานะครับ เราก็จะได้ขาที่ สอง นะครับ แล้วก็ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ลากออกมานะครับ อ่าเหลืออีกขาอีกหนึ่งคู่นะครับ ทำซ้ำครับ ทีนี้เราจะกลับด้านนะครับ กลับด้านของขานะครับ โดยพลิกวัตถุในแนวนอนนะครับ ก็จะได้เป็นคู่ ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ขาอีกด้านหนึ่ง ต่อมานะครับเราจะเอา layer ของขานี้ไปไว้ด้านหลังนะครับ เราก็คลิกนะครับที่ขาที่ต้องการไปไว้ด้านหลังนะครับ ก็ กดที่ปุ่มลดส่วนที่เลือกลงไปหลังสุดนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ต้องการตัวไหนไปอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คลิกนะครับ อ่าเราก็จะได้ขามดครบแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใส่เส้นขอบนะครับ เส้นขอบให้กับ ตัว มาใส่ตรงสีเส้นนะครับ สีเส้นให้กับมดนะครับ ไปเลือกที่สีเส้นนะครับ แล้วก็เลือกไปที่สีดำนะครับ ยังไม่ใช่นะครับ ยังไม่ใช่ ขอยกเลิกการกระทำนะครับ ไปที่แก้ไขแล้วก็เรียกคืนนะครับ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ในส่วนของอัลฟานะครับ เราเลื่อนขึ้นมานะครับ จะเห็นว่า สีเส้นของมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้ครบทุกส่วนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ส่งตัวนี้นะครับลงไปอีกหนึ่ง layer หนึ่งชั้นนะครับ ดูเหมือนว่าขามดของเราจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขยับได้นะครับ คลิกอีกหนึ่งครั้งเพื่อหมุนครับ โอเคครับ เราก็จะได้มดตะนอยตัวน้อยๆนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไป ทำการ Export พี เอ็น จี Image นะครับ เพื่อที่จะนำ รูปภาพนะครับไปใช้นะครับ เลือกเส้นทางนะครับที่เราต้องการนะครับ ไปที่ Export As นะครับ แล้วก็เลือกปลายทางนะครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ มด แดง กด Save นะครับ จากนั้นก็ กดที่ สังเกตดูด้านบนด้วยนะครับ Export Area นะครับ ให้เราไว้เลือกไว้ที่ปุ่มงานวาดนะครับ แล้วก็ กดที่ปุ่มส่งออกนะครับ ไปดูผลลัพธ์ที่หน้าจอเรานะครับ เราก็จะได้ ปุ่มที่ชื่อว่ามดแดงครับ เราภายนะครับก็จะได้ชื่อไฟล์ว่า มดแดงก็สามารถนำไปใช้กับงานต่างๆต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ